รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีตรวจเยี่ยมศูนย์พักคอยโควิด -19 วัดท้ายเมือง พร้อมให้บริการน้ำดื่มสมุนไพรท่ามกลางบรรยากาศแม่น้ำแม่กลอง
นายพงษ์พันธ์ แสงสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยนายทศพล เผื่อนอุดม นายอำเภอเมือง นางสาวกุลวลี นพอมรบดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 1 นางสาวลักษิกา เนตรสว่าง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายสินาถ รุ่งจรูญ นายกเทศมนตรีตำบลหลักเมือง พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมตรวจเยี่ยมศูนย์พักคอยชุมชนเทศบาลตำบลหลักเมือง บริเวณศาลากลางประเรียนศรัทธาโสภณราษฎร์รังสรรค์ วัดท้ายเมือง หมู่ที่ 2 ตำบลพงสวาย อำเภอเมือง โดยมีพระครูโสภณปัญญาวรวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดท้ายเมือง ได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ อาคารกำกับดูแลศูนย์พักคอย โดยศูนย์พักคอยดังกล่าว เริ่มแรกเข้าไปก็พบกับกลิ่นโชยหอมไปด้วยน้ำสมุนไพรของผู้สูงอายุที่ต้มอยู่ในหม้อ มีกระชายขาว ขิง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ท่ามกลางบรรยากาศใต้ร่มโพที่ร่มรื่น อยู่ติดกับแม่น้ำแม่กลอง สามารถมองทิวทัศน์และอาคารที่อยู่ตรงข้ามอีกฝั่งอย่างสวยงาม ศูนย์พักคอยวัดท้ายเมืองจะแยกผู้ติดเชื้อในพื้นที่ออกจากบ้านและชุมชน ที่มีอาการไม่รุนแรงมาอยู่ที่ศูนย์ โดยจะคัดกรองดูแลในเบื้องต้น เพื่อรอส่งต่อไปรักษายังโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ประมาณ 6-10 กิโลเมตร ช่วยลดปัญหาการแพร่ระบาดในพื้นที่ และที่ศูนย์แห่งนี้ยังถือเป็นตัวอย่างที่ดีของหน่วยงานต่างๆ และชุมชนที่มีความเข้มแข็ง ได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชน และประชาชนที่นำสิ่งของมาร่วมบริจาค จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ในตำบลพงสวายและตำบลโคกหม้อ มีสถิติพบผู้ป่วยจำนวน 257 ราย เสียชีวิต 1 ราย สำหรับศูนย์พักคอยชุมชนเทศบาลตำบลหลักเมือง สามารถรองรับผู้ป่วยได้จำนวน 50 เตียง และสำรองอีก 20 เตียง ระบบขนส่งจากศูนย์พักคอยไปยังโรงพยาบาลราชบุรีโดยรถยนต์ ใช้เวลาเพียง 7 นาที มีอุปกรณ์การแพทย์ ยาและเวชภัณฑ์ ระบบรักษาความปลอดภัย กล้องวงจรปิด CCTV ระบบสื่อสารสำหรับแพทย์ทางไกล ระบบอินเทอร์เน็ต ระบบสื่อสารภายในระหว่างผู้ป่วยในศูนย์และสำนักงาน ระบบจัดการขยะมูลฝอยติดเชื้อและสุขาภิบาล และส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะสามารถเปิดรับผู้ป่วยเข้ามาพักคอยเพื่อรอส่งต่อการรักษาที่โรงพยาบาลสะดวกยิ่งขึ้น